คนอะหาอาหารง่ายมาก
เราก็แค่ลงทะเลแล้วก็ไปจับปลาหมึกหรือว่าปลากระพงตัว
อันนี้เหรอ
เออกินเห็นไหม มันจะแบบ
โอ้มีพิษหรือเปล่าอ่ะ ได้มาแล้ว
ฉลาม ฉลาม เริ่มว่ายตามเรามาเราต้องรีบว่ายหนีแล้วทุกคน
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องขันตินะครับและคลิปนี้นะครับตินะครับพาทุกคนมาทะเลครับตินะครับจะมาทำ challenge เงือก vs คนครับมาดูกันนะครับว่าการใช้ชีวิตแบบเงือกกับการใช้ชีวิตแบบคนปกติเนี่ยมันต่างกันและสนุกขนาดไหนคลิปนี้เนี่ยลงทุนมากๆเลยน้ำทะเลใสและสวยมากๆอย่าลืมช่วยกันกดไลค์แล้วก็กดติดตามช่องขันติด้วยนะครับขอบคุณครับไปดูกัน
คนอะหาอาหารง่ายมาก แค่ซื้อมาก็กินได้แล้ว เข้าไปกินในบ้านดีกว่า เข้าบ้านไม่ได้ทุกคนหมอไม่ได้จ่ายตังค์ นั่งกินตรงนี้แหละทุกคนโอ้มีขนมเต็มเลย อาหารก็ต้องเป็นอันนี้แหละ ตายแล้ว ไม่ชอบกินผักเลยอ่ะ มีอย่างอื่นไหมอ่ะอุ้ยหมูสามชั้น เอ๊ะ
เบคอน
อ๋อ เบคอนอ๋อ แต่ก็อร่อยดีนะ อ่ะกินเสร็จแล้วเข้าบ้านดีกว่าทุกคน
ทุกคนเวลาเงือกหาอาหารน่ะก็ไม่ยากเลยเราก็แค่ลงทะเลแล้วก็ไปจับปลาหมึกหรือว่าปลากระพงตัวใหญ่ๆกลับมาเดี๋ยวติว่ายไปจับปลาหมึกก่อนนะครับ โอ้ทุกคนได้มาแล้ว หมึกตัวใหญ่มากทุกคนโอ้งั้นก็กินมันไปเลยนะครับ อิ่มแล้วทุกคนว่ายน้ำกลับดีกว่า
การกินอาหารแบบคนตอนเช้า ตอนนี้ลดความอ้วนหน่อยกินขนมปังแค่นี้ก็พอ บีบนมนิดหน่อย นี่นะทุกคน การบีบนมนิดหน่อยก็อย่างนี้เลย อืม มันน่าจะน่ากินนะ น้ำส้มนิดนึง ต่อไปก็ผลไม้แล้วสินะ รสชาติผลไม้มันแปลกๆนะทุกคน ไม่อร่อยเลยอ่ะ
นี่มนุษย์เขากินกันอย่างนั้นที่ไหนล่ะทุกคนเขากินกันอย่างนี้
อ๋ออ๋อ
เขาบีบออกอย่างนี้อ่ะอ่ะ
อันนี้เหรอ
เออกินเห็นไหม มันจะแบบ
ว้าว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 แค่นี้ยังไม่ขนาดทองฉันหรอกเอาสักสิบ ต้องรออีกสิบกิโล
เงือกตอนกินอาหาร
อาหารน่ากินจังเลยอ่ะ เงือกแบบเราจะกินได้ไหมเนี่ย โอ้มีพิษหรือเปล่าอ่ะ ทำไมมัน เอ๊ะ ขนมันหอยแม่นเลยเฮ้ยไม่กินแล้ว อืมไม่มีกลิ่นเลยอ่ะอ๋อ เก่งมากสวยจัง มีเสียงด้วยโอ้คุณหอย โทรสั่งสาหร่ายกินดีกว่า ฮัลโหล ปลากระเบนใช่ไหมเดี๋ยวส่งของอยู่ไหมอ๋อโอเคเอาสาหร่ายสองแผ่นเดี๋ยวไปรับที่น้ำนะขอบคุณจ้ะ การสั่งอาหารแบบเงือกเนี่ยก็สะดวกดีเหมือนกันนะทุกคน เมื่อกี้สั่งสาหร่ายไปแล้วเดี๋ยวเราไปรับที่ทะเลดีกว่าไป โอ้คุณปลากระเบนมาแล้ว ได้มาแล้ว สองแผ่น เดี๋ยวโอนไปให้นะ อืม อร่อยจังเลย
ว้าวสระว่ายน้ำน่ารักจังเลย
คนปกติตอนเล่นน้ำ
อ่ะ อุ้ยตะกลัวน้ำอ่ะ ช่วยหนูด้วยค่ะ โอเค อ่ะ ไปค่ะได้ได้เสร็จแล้วกันดีกว่า
เงือกตอนเล่นน้ำ สวัสดีทุกคน นี่นายเงือกขันติเอง อืมวันนี้ติจะพาทุกคนไปว่ายน้ำเล่นกัน แต่ในเนี้ยกระแสน้ำแรงมาก เดี๋ยวไปเปลี่ยนเล่นในสระดีกว่า จ้าดา สวัสดีครับ มาแล้ว ว้าว เล่นในสระน้ำใสๆเหมือนกัน ที่สำคัญไม่ต้องกลัวหอยเม่นด้วยหางเราก็ใหญ่ไปหน่อย
อุ้ยแต่
ว่ายทีเต็มสระเลย
คนปกติต้องอาบน้ำเป็นคนปกติหน่อย ฉันชอบที่สูงๆนะอาบตรงไหนดีนะ ตรงนี้หรือเปล่า ลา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 นั่นแหละที่อาบน้ำของเรา แล้วก็ต้องนอนอาบแดดนะทุกคน ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
เงือกอาบน้ำนะครับ ง่ายมากเลยทุกคนคือไม่ต้องไปลงไปน้ำที่ไหนเพราะเราอยู่ในน้ำอยู่แล้วเราก็ควักน้ำอาบแบบนี้ไปเลยจ้า เน่ เออ เป็นการอาบน้ำที่สระน้ำใหญ่ที่สุดแล้วทุกคน
คนปกติตอนเจออันตราย ฉันว่ามันไม่ปกติ
ทุกคนทะเล ในทะเลไม่มีอันตรายหรอกทุกคนโอ้ทุกคนสนุกมากเลย โอ้ยทุกคน นั่นเสียงอะไรอ่ะ
อันตรายของเงือกดูเหมือนไม่มีอะไรว่ายน้ำในทะเลอิสระ แต่จริงๆแล้ว เฮ้ย ระวังปะการังก้อนนั้น ระวังชน เอ้ย เราต้องหลบปะการังตลอดเลย ว่ายน้ำไปสวยๆเนี่ย ก็เหมือนจะไม่มีอะไรเนาะ โอ้โห สนุกจัง ที่แท้ นี่เลย หอยเม่น ต้องระวังหอยเม่นทิ่มในน้ำด้วย อืม กระแสน้ำแรงมาก โอ้ยดูสิ แทบจะว่ายตรงออกไปไม่ได้ แทบจะโดนน้ำพัดแรงออกไปเลย ลาลาลา ร้องเพลงอยู่บางที อยู่ๆ ก็มี ฉลาม ฉลาม เริ่มว่ายตามเรามา เราต้องรีบว่ายหนีแล้วทุกคน นี่แน่ แต่ว่าเงือกก็มีพลังนะ เดี๋ยวปล่อยพลังใส่ฉลามเลย จ้า เรียบร้อย
การนอนแบบคนปกติโอ้ ที่นอนเยอะแยะเลย นอนตรงไหนดีนะ อ๋อ เราก็ต้องเออ ตรงนี้เหมาะสุด ได้ที่นอนแล้วล่ะทุกคน หลับก่อนนะ
โบโบเป็นไรอะโบ โบ
เงือกอะเวลานอนทุกคนก็ต้องแอบขึ้นเรือชาวประมงแบบนี้ แล้วเราก็นี่เลย ปึ๊บนอนบนนี้เลยทุกคนโอ้ อะนี่ทุกคน ตอนนี้นะครับติแอบขึ้นเรือมา เดี๋ยวคืนนี้เนี่ยติก็นอนที่นี่เลยครับ นอนบนเรือแบบนี้เลย เราก็ห่างพาดไปแบบนี้ แล้วก็นอนเลย สบาย แล้วเวลาตอนกลางคืนนะ ยุงก็ไม่มีด้วยที่เนี่ยเพราะปลากินหมด <laughs>